วันนี้ผมจำเป็นต้องออกมา ผมไม่ออกมาไม่ได้
ใช่ออกมามั่งเถอะไอ้เหี้ย <laughs> หายไปเลยมึงอ่ะเป็นเดือนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันลั่งให้หักตังค์คนอื่นเขาเนี่ยฮะที่ตัวเองไม่หักใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ชู
ชูวิทย์เหรอ
ชัน
ไม่กี่ จะเรื่องจังเลย
ปฏิบัติการนี้เรียกว่าปฏิบัติการทัวร์ ศูนย์เหรียญ
ทำไมต้องศูนย์เหรียญนะฮะ
เพราะว่าถ้าเป็น13เหรียญมันจะเป็นสเต็ก ไอ้พวกนี้มันเป็นชาวต่างชาติมันหนีเข้ามาจากทางเหนือผ่านภูเขาสองลูก
ยังไงครับท่าน
นี่
เอ๊ะ
อันนี้เป็นภูเขา
เดี๋ยวนะฮะท่านทำไมภูเขามันกลับหัวเงี้ยฮะ
ภูเขามันห้อย
อ๋อภูเขาห้อยเดี๋ยวนะไอ้นี่อะไรฮะเนี่ย
มันเผาไหม้มันเป็นเผาไหม้ป่าไม้เผาไหม้
อ๋อไฟป่า
ไฟป่า
อ๋อดี
มันหนีมาทางช่องว่างภูเขานะ
ครับ
ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามาทีนี้ระหว่างเดินทางมามันเหนื่อย
ครับ
มันเลยมาแวะที่จุดพักน้ำตรงนี้เป็นแอ่งน้ำอะไร
เดี๋ยวนะ <laughs> เขามีแต่จุดพักรถอะไรของท่านเนี่ย
จุดพักน้ำตรงนี้น้ำมันจะเป็นแอ่งน้ำเยอะๆแถวเนี้ยน้ำมันจะพุ่งมันไหลมาอยู่แถวนี้
น้ำพุ่งด้วยเหรอท่าน
ครับทีนี้มันเข้ามาในเมืองแล้วมันเจอจุดทำมาหากินนี่เป็นบริเวณจุดทำมาหากินของมันนะเนี่ยมันจะเป็นอาณาเขตเสร็จปุ๊บมันเริ่มส่งสวยแล้วส่งสวยตรงนี้ส่งให้คนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้
โอ้
ส่งให้คนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้
อันนี้กระจายสวยฮะ
กระจายสวยมานะหัวหน้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้บนสุดเลยตรงนี้เลยนะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้จุดหินตกเลยนี่
ตุ๊ก จุดนี้นะจุดสำคัญเลย
เอ้ยท่าน เดี๋ยวนะ หน้ามึงก็เป็นเฮีย ว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เรียกว่าจุดทำมาหากิน
อ๋อเหรอ
นะพอทำไปมากๆก็ต้องไป repair
โอ้ ทำไมอะท่านทะลึ่งมาเนี่ย
มันเริ่มแบบขยายวงกว้างขึ้นไงมันเลยต้องไป
โอ้
repair
เหรอฮะ
นะพอถึงวันนั้นของเดือนปุ๊บมันก็จะไหลลงมา
โอ้ยเฮียดิจังไรจริงๆมึงมาทำอะไรของมึงเนี่ยทำไมทะลึ่งจังเลยแผนอะไรของมึงเนี่ยที่ขุนเฮียอะไรมึงเนี่ยฮะ
มันไหล
นานๆมาทีจังไรจังเลยเฮ้ยท่านโจทย์ท่านมาว่ะ
อ้าว ว่าไงฮะแน่เหรอ
แน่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 อะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงรักอะแน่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 อะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงรัก
ปัญญาอ่อนทั้งคู่เลยเนี่ย
ว่าไงไอ้สันชนะสันนิบาต
เฮ้ ทำไมชู
อ๋อชูวิทย์
ชูสี
อย่ามาห้ามอย่ามาห้ามอยู่เฉยๆ
คุยใครเนี่ยคุยใครมึงเนี่ย
ในคลิปมันมีแต่คนมันน้อย
โอ้ยบ้า
ดูจากทรงคงยืนไม่ถึง1 นาทีแน่นอน
โอ้สบายไหนไหนมาได้มา
เอาอะ
เอาดิ
เดี๋ยวพาไปดู
ได้ไอ้สัน
มาเลยไอ้ชู
ไปไปไปแต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
สารพามาดูอะไรเนี่ย
โตโน่
โตโน่
พี่โตโน่
น่าสงสารจังเลยโตโน่นายขายไตเหรอ
เฮ้ยเล่นกล้ามข้าง
เล่นยังไงอ่ะ
แล้วได้เงี้ย นี่
โอ้กูนึ
นี่
กว่าขายโอ้ดีนะกูไม่เล่น
ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ
โตโน่ไอ้สารฟันเป็นไรอ่ะ
ต้นแบบเขาเล่นอย่างนี้เขาเล่นอย่างนี้
เอาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันต้องมี acting ก่อนมันไม่ได้พูดเบาบ้าไง
โอ้ยเหี้ย
รอก่อนดิ อีกแป๊บนึงจะถึงแล้ว
จะถือแล้วเหรออ่ะกูดูอ่ะกูว่าฝืนดูเหมือนที่แฟนเพจฝืนดูพวกเราอ่ะ
หลังนี่หันหลังนี่มึงเล่นกล้ามหลังด้วยเนี่ย
กำหลังด้วยนี่
โอ้ยมึงดูกล้ามหลังมันเนี่ย
โอ้โห เหี้ยมาก ไอ้เหี้ยโคตรเลยอ่ะโคตรว่างอ่ะ โคตรว่างอ่ะเขียนกล้ามหลังตัวเองได้มึงเก่งมากเลยนะ
มันออกตัวสุดท้ายเนี่ย
พาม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 